12 ปีข้างหน้าของอัศวินขวัญเมือง
พูดได้เลยครับ
คิดว่าจะเป็นยังไงครับ
12 ปีข้างหน้าของอัศวินขวัญเมือง
ที่ในความคิด
โอ้อีก 4 ปีก็พอแล้ว <laughs> ที่เหลือเอาไปพักผ่อนมั่งตั้งใจว่าจะทำงานให้แผ่นดินก็ประมาณอีก 4 ปีน่าจะเพียงพอแล้วนะเพราะว่าเราจะได้ใช้ชีวิต
แล้ว
ตั้งแต่ เด็กมาเลยเนี่ยพอ เรียนจบมศ.5 ไปก็ทำงานบ้างแล้วก็กลับมาเรียนแล้วก็ไปทำงานยังเกษียณแล้วก็มาอยู่ในตำแหน่ง ต่างๆเนี่ยยังไม่ได้พักเลยชีวิตยังไม่ได้พักเลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะครับถ้า12
ยังไม่ได้พัก
ปีข้างหน้าถ้า
12 ปีข้างหน้ามันก็ต้อง80ก็ไป80ก็ไปแล้วอะ
อยากเห็น อนาคต
ในรอบ12 ราศีเนี่ยผมอยากให้เห็นบ้านเมืองมัน พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าผมต้องการให้ คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวซึ่งตอนนี้อายุประมาณสัก30เนี่ยพออายุสัก42สมมุติว่าตอนนี้ก็30 42เนี่ยเขาอาจจะมาเป็นผู้บริหารประเทศระดับกลางๆขึ้นไปแล้วแต่อาจจะไม่ถึงหัวแต่ระดับกลางๆเนี่ยแนวความคิดที่ เขาจะนำมาพัฒนาประเทศเนี่ยต้องมาประยุกต์ใช้กับคนที่มีประสบการณ์สูงกับคนที่มีความรู้ดีนะค่อยๆ เข้าหากันคนที่มีประสบการณ์สูงก็ บางคนไม่ฟังเด็กอ่ะไม่ฟังเด็กแล้วเด็กบางคนก็ไม่ฟังผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กก็ต้องปรับตัวขึ้นไปฟังความคิดเห็นของ ผู้ที่มีประสบการณ์สูงบ้างผู้ที่มีประสบการณ์สูงก็ต้องหันมามองคนรุ่นหลังบ้างเพราะคนประสบการณ์สูงเดี๋ยวก็ตายแล้วอ่ะคนรุ่นหลังก็ต้องขึ้นไปพัฒนาแทนอยู่ดีมันต้อง ลดลาวาศอกเข้ามาหากันแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำเพราะไม่งั้นตาต่างคนต่างคิดนะไม่มีทางจบ
คิดว่ายังอยู่ไทยคิดว่าอยู่ที่ไทยจนไปถึง
นะฮะ
ยังอยู่ก็คือ12 ปีข้างหน้าเราก็ยังอยู่เมืองไทยต่อ
ก็อยู่ผมว่ามันน่าจะอยู่นะถ้ายังไม่ตายซะก่อนนะ <laughs> ไม่ไปไหนอยู่แล้วคือผมอยากให้ประเทศไทยมันก้าวหน้าแล้วก็ความเหลื่อมล้ำมันหมดไป ความขัดแย้งมันต้องไม่มี มาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองแล้วมันจะผมว่ามันดีขึ้นได้นะทุกอย่างอะไรๆมันก็ดีขึ้นได้นะถ้าเราช่วยกัน
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ